แต่ว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยอย่าไปพูดกับนายจ้างเยอะนะครับ เพราะว่านายจ้างเขาจะไม่ค่อยชอบเรื่องของกฎหมาย นายจ้างส่วนใหญ่เขาก็จะนึกถึงแค่เรื่องผลกำไร เรื่องของธุรกิจ เรื่องของการส่งมอบงานให้มันทันตามข้อกำหนดนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของกฎหมาย การถูกหยุดงาน ต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นจากค่าความปลอดภัยเนี่ย <coughs> นายจ้างเขาจะไม่ค่อยคุย <laughs> นะครับ นายจ้างเขาจะไม่ค่อยคุย แต่ถามว่าถ้าเราจำเป็นต้องพูดอ่ะ มันต้องคุยไหมล่ะ มันก็ต้องคุย แต่มันก็ต้องมีวิธีคุยที่ถูกต้อง ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะพี่ต้องทำตามกฎหมายนะ เนี่ยกฎหมายบอกว่าพี่ต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น เนี่ย ถามว่าถ้าเราเป็นนายจ้างมองในมุมกลับนะ ถ้าเราเป็นนายจ้าง ถ้าเราทำธุรกิจ อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะเขามองเรื่องของผลกำไร นายจ้างเขาจะไม่ค่อยชอบค่าใช้จ่าย อะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายเขาจะพยายามลดให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาเราไปคุยเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องข้อกฎหมาย หรือว่าเรื่องสิ่งของที่ต้อง หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ต้นทุนด้านความปลอดภัยเนี่ย มันต้องมีวิธีคุยนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แชร์วันนี้แล้วกันเนาะก็จะไปแชร์ ในคลิปหน้านะครับ